สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สี่ กันยายนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นวันเสาร์ที่เราต้องเรียนชดเชยทั้งเดือนกันยายนเลยนะคะ เด็กๆก็จะได้พักวันอาทิตย์แค่หนึ่งวันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเขียนตัวอะไรนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเขียนพยัญชนะไทยตัวสอฤาษีนะคะสอฤาษีออกเสียงสอเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสอฤาษีเขียนยังไงนะคะ สังเกตนะคะว่าสอฤาษีมีลักษณะคล้ายกับ บอใบไม้นะคะ คล้ายกับตัวบอใบไม้ แต่ว่าบอใบไม้ไม่มีลูกสังเกตนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ บอใบไม้ จะต่างกันแค่ สอฤาษีมีลูก แต่บอใบไม้ไม่มีลูก เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนก็จะเขียน เหมือนกันกับตัวบอใบไม้นะคะ เวลาที่เด็กๆจะเริ่มนะคะ คุณครูจะย้ำตลอดว่าไม่ให้เริ่มที่ เส้นที่สอง แต่ให้เริ่มที่เส้นที่หนึ่งก็คือด้านบนสุดนะคะ ฝากผู้ปกครองสังเกตด้วยนะคะ เริ่มที่เส้นบนสุดอาจจุด ลง ถอยหลัง ลงเส้น ตรง เดินหน้าเลาะ เส้น แล้วก็ขึ้นเส้น ตรง เสร็จแล้วนะคะ ให้มาเขียนใส่ลูก ใส่ลูกเขียนยังไง ให้จุดที่ เส้นที่สามนะคะ อันนี้คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สามนะคะ จุดที่เส้นที่สาม จุด ขึ้น ถอยหลัง แล้วก็ใส่หาง สังเกตนะคะว่าลูกสอฤาษีเนี่ย จะอยู่หนึ่งช่อง ก็คืออยู่ช่องที่สองนะคะ ก็คือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง สังเกตหางสอฤาษีก็จะอยู่ได้หนึ่งช่องนะคะ หัวหนึ่งช่อง หางหนึ่งช่องนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ จุดที่เส้นด้านบนนะคะ จุด ลง ถอยหลัง ลงเส้น ตรง เดินหน้าเลาะเส้น แล้วก็ขึ้นเส้นตรงไปหาจุดของคุณครู เสร็จแล้วนะคะ ให้ลงมาเขียนรูป จุดที่ด้านล่างนะคะ เส้นที่สาม จุด ขึ้น ถอยหลัง แล้วก็ใส่ หางหนึ่งช่องแบบนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นๆนะคะ ก็เขียนเหมือนตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายคลิปส่งให้คุณครูดูเหมือนกับทุกๆครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเขียนสอฤาษีเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ